สวัสดีครับ ผมนายซินจากช่อง 24 Auzinto นะครับ วันนี้เราจะมาโมดิฟายเบาะรถบัสนี่เบาะรถบัสให้เป็นโซฟาแบบง่ายๆ ไปดูกันนะครับ ง่ายจริง นะครับ ปกติเบาะรถบัสเวลาเราได้มา มันจะมีขาอยู่แค่ข้างเดียวนะครับ จริงๆแล้วเบาะรถบัสนะครับ มันสามารถมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ไม่เลือกว่าจะเป็นที่เท้าแขนนะครับ หรือปรับให้เอนมากกว่าปกติก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดัดแปลงให้มันเป็น โซฟาชนิดง่ายๆที่สุดเลยไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราตัดไม้หรือเหล็กก็ได้นะครับ ขนาด 4 นิ้วหรือว่า 10 เซนนะครับ มายาวประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับ ความยาวของมัน 40 เซนติเมตร เดี๋ยวผมซ้อน2นะครับ แล้วก็ยิงตะปู นี่นะครับ พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็เอา เบาะรถบัสมาวางนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จฝั่งนี้นะครับ มันสามารถ พยายามยึดให้มันเลยมาด้านหลังนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้พิงด้วยนะครับ ฉะนั้นเราต้องเลยมาด้านหลังเยอะๆครับส่วนอีกด้านหนึ่งผมทำไว้แล้ว ครับ อีกด้านหนึ่งก็ ต่อเสริมมาบางส่วนนะครับ เพื่อให้มัน รับน้ำหนักได้มากขึ้นครับ แค่นี้เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองนั่งกัน โอเคครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ กับ
นั่งไหม
โซฟาเบาะรถบัส นะรถโยกครับ
ตกหลุม
โอเค
นะ
ง่ายนะครับกับการทำ รีวิวการทำเบาะ โซฟาจากเบาะรถบัสนะครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง 24 Auzinto ด้วยนะครับ
24
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้โห happy ได้ติดกล้อง happy เอาไว้